เอาละครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by Daylight Mobile อยู่นะครับผมขอแนะนำเพจ Over Top Up นะครับผมโปรโมชั่นดีๆมากมายก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับผมไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าเขาจะได้เป็นสปอนต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลย เอาละครับผมก็ กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ ในEP ที่ 3 นะครับผมของไอจอยติ้งนะครับไม่ใช่ไอจอยเขาเรียกว่าไอจอยแล้วกันนะไม่ใช่เขาเรียกว่าไอจอยแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเหตุผลว่าทำไมนะครับโอเคก็ ผมเล่นเจอมันใช่ไหมแล้วมันก็แบบว่า อารมณ์หัวร้อนอะนู่นนั่นนี่โน้นคือมันด่าผมไว้ตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่ต้นเดือน5แล้ว นะครับคือด่าผมไว้ สักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าผมแบบไม่ได้ค่อยได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าปกติโปรไฟล์ผมมันโดนด่าอยู่แล้วอ่ะ ก็มาดูโปรไฟล์แม่งนะตอนแรกนั่นมันปิด private ไปแล้วนี่หว่าเนี่ยคือโปรไฟล์ผมแม่งโดนด่าบ่อยแล้วครับผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรแล้วเนี่ยเวลาโดนเนี่ยคือมันโดนด่าบ่อยแล้วผมไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะครับ คือแต่ว่าทีนี้คือเหมือน คนดูใน YouTube นะครับเขา ทักไปหามันนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปปุ๊บก็บอกว่าจะอยากเหมือนจะขอแบบให้ rematch อะไรอย่างเงี้ย ใช่ปะ มันก็ไอเนี่ยก็บอกว่ามันหัวเราะแล้วแบบว่าแบบว่า บอกผมว่าแบบให้ผมแบบเล่นให้ดีกว่านี้เถอะ tell your friend to get better อะไรประมาณเนี้ย ว่าแบบว่ามันบอกว่าผมโกรธมันผมโมโหที่มัน ดิ้นหลุดจากฮุกได้อะไรอย่างเงี้ยแบบดิ้นหลุดจากตอนที่ผมอุ้มมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่ามันวนไม้ผมด้วยแบบ loop เนี่ย and also I loop your friend favorite streamer with two perk get ปะ ให้ดูนะครับว่าเขา loop ผมด้วย two perk อะไรของมันเนี่ยมาเขาจุผมนานแค่ไหนนะ เนี่ยมาดู ครับมาดูว่าจุผมนานแค่ไหนนะผมดูไปแล้วแหละเอาจริงๆอ่ะดูนะครับผมเจอเขาตอน27วินะครับ ผมเจอเขาตอน27วิเขาโดดออกมาเนี่ยเจอนะครับปึ๊บ ผมกรอเพื่อความรวดเร็วแล้วกันปั๊บปั๊บปั๊บ27วิผมไล่เขาล้มตอน1นาทีพอดีนะครับ ปึ๊บระยะนะครับ27วิ สะหนึ่ง เป็นตอน1นาทีพอดีก็ประมาณ33วินะครับซึ่ง ก็ไม่นานนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ล้มเร็วเวอร์แต่ว่าผมใช้คำว่าก็ล้มเร็วอะครับ ใช้คำว่าล้มเร็วนะอันนี้30วิคือถือว่าล้มเร็วนะครับยังปั่นไม่ได้สักเครื่องนะปั่น2ยังไม่ได้เลยมั้งเครื่องนึงนะครับผมแต่เขาก็บอกว่าเขาแบบเขาวนมาให้ผมแต่2 perk ไอ้เชี่ยจ่อยนะครับเราเรียกว่าไอ้เชี่ยจ่อยนะเดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจนะครับว่าทำไมบอกว่าเราบอกว่ามันทำผมโมโห and he got trigger what a idiot Thai บอกว่าเชี่ยคนไทยแม่งแบบ ทำไมมันดู โง่อารมณ์แบบ idiot แบบโง่อะ ครับแล้วเขาพูดว่า that why Thai people so trash on this game ก็คือว่าอารมณ์ว่าไอ้เชี่ยนี่แหละเหตุผลว่าทำไม คนไทยแม่งถึงกากเกมนี้คือผมแบบ ไอ้เหี้ยคือด่าผมเนี่ยผมไม่ค่อยซีเรียสนะแต่คือแม่งมาบอกคนไทยกากเกมนี้แบบว่าคนไทยแบบว่าอ่อนแบบว่า กากอ่ะเออเฮียแม่งไม่ได้ไงคือเกมเนี้ยคนไทยเขาเล่นคือเกมเนี้ยคนไทยแม่งเล่นเก่งมากครับใช่ปะไม่ได้มีแต่ผมมีคนอื่นที่เล่นเก่งอีกมากมายนะครับแต่คือแม่งพูดคำนี้ออกมาคือผมแบบปีเลยเว้ยผมก็เอามาบอกข่าวให้ทุกคนแล้วผมว่าเดี๋ยวผมจะจัด EP 3ให้นะเนี่ยปากดีแบบนี้ด่ากูไม่ว่าด่าคนไทยกูไม่ยอมนะครับผมก็ให้รุ่นไม่ให้น้องนะครับที่เป็น sub เนี่ยเออพอดีน้องที่เป็น sub เขาเคยไปแข่งทัวร์ไอ้นี่เว้ยทัวร์ของไอ้เฮียจ๋อยเนี่ยเคยแข่งทัวร์ของไอ้จ๋อยนะ เออมันไม่ได้เป็นคนจัดนะแต่มันก็ลงแข่งเหมือนกันเป็นทัวร์ของอินโดนีเซียหรือทัวร์ของประเทศอะไรไม่แน่ใจนะครับเออน้องมันเคยไปแข่งนะครับแล้วคือประเด็นน้องมันได้แชมป์นะครับแล้วคือประเด็นน้องมันชนะทีมไอ้เฮียนี่ด้วย ไอ้จ๋อยแล้วก็ได้แชมป์ทัวร์นั้นนะครับแต่มันยังกล้าปากดีนะครับบอกว่า คนไทยแม่ง trash on this game นะครับ มึงบอกคนไทย trash on this game แต่มึงแพ้คนไทยอ่ะเออทุกคนคิดดูผมก็ให้น้องมันอ่ะทักไปเลยว่าเออ เดี๋ยวมา rematch กันเพราะว่าผมจะได้คือผมอยากให้แม่งรู้ไงว่าเออเนี่ยถ้าเกิดมึงบอกคนไทยกากอ่ะมึงก็มาเจอหน่อยเข้าใจไหมเอาทีมมึงมาก็ได้หรือมึงจะมาคนเดียวหรือมึงจะมาเป็น killer หรือมึงจะมาเป็น sur ที่อะไรก็ได้เออ แล้วก็มันจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวผม ก็ข้างบนนี่ผมไม่เห็นนะน้องมันไม่ได้ตัดมา He told me he text you and you were saying bad stuff about Thai people playing badly in Dead by Daylight ก็คือน้องบอกว่า ผมเนี่ยบอกน้องมันว่าไอ้จ่อยเนี่ย ข้อความ มาหาว่าแบบว่าเออแบบว่าเราพูดเรื่องพูดเกี่ยวกับเรื่องเหี้ยๆเรื่องไม่ดีอ่ะเกี่ยวกับคนไทยว่าคนไทยแม่ง เล่น Dead by กาก badly in Dead by อะไรอย่างเงี้ยเออ he knew that I used to play against you in a tournament, so he want me to text you and ask for rematch ก็คือ น้องบอกว่าน้องมันรู้น้องบอกว่าผมมารู้ว่าไอ้น้องคนเนี้ยมันเคยแข่งกันแข่งกับ ไอ้เฮียจ่อยเนี่ยแล้วก็ เออก็ถ้าเกิดให้ผมให้น้องมันทักไปว่าเออจะ rematch ไหม a rematch with him and his team not mine ก็คือ rematch ก็คือทีมผมไม่ใช่ทีมไอ ไม่ใช่ทีมน้องมันนะครับเพิ่มแล้วมันก็บอกว่าใช่บอกว่า yes I still remember you ก็คือประโยคแรกน่าจะแบบว่าเออน้องมันน่าจะถามว่าจำน้องมันได้ไหมอะไรเงี้ย rematch for what คือ rematch ทำไม literally proxy me while there is five gen and also is early game ก็คือ มันบอกว่าผมเนี่ย proxy นี่คือโซนนะครับการวิธีคือการโซนนะครับโซนว่าโซนตั้งแต่ 5 เครื่องนะครับผมแล้วก็เพิ่งต้นเกมอะไรเงี้ย what you feel if you got proxy in early game even you didn't do gen also and also that match is under 3 min คือนะครับดูนะคนคือมันบอกว่าเป็นมึงจะรู้สึกยังไงอะว่าถ้าเกิดโดนโซนตั้งแต่ต้นเกมมันยังไม่ได้ปั่นไฟเลย แล้วก็เพิ่งเริ่มเกมมาไม่ถึง 3 นาทีเอ้าแล้วเนี่ยมึงบอกว่ามึง loop กู with two perk loop นานมากครับ loop 2 loop 30 วิอ่ะแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับอ่ะ เนี่ยดูนะวิธีการพิมพ์พิมพ์คนละคนเลยนะ พิมพ์คนละแบบเลยนะรู้ป่ะทำไมเพราะว่าคนที่ทักไปคือทีมที่ชนะทีมมันนะครับเนี่ยไอ้ที่ปากดีตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่าผมโซนมันไหมคือผมออกมาไกลมาก อาจจะใช้คำว่าโซนก็ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ โอ้ยโทษอ่ะผมแขวนมันสี่เครื่องนะไม่ได้สามสี่เครื่องคือเครื่องแรกเสร็จ ผมแขวนมันปุ๊บ คือเพราะว่าผมอุ้มมันมาแล้วหลุดนั่นแหละตามนั้น เออ แต่เออนั่นแหละครับปุ๊บแล้วผมก็แขวนมันหลังบ้านนะนี่คือล่างกลางนะครับ ถ้าเกิดรับเพราะว่าเอาบ้านใหญ่บนนะผมแขวนมันล่างกลางนะครับ แล้วดูนะดูผมเดินออกมา เดินออกมา เดินออกมา
ไอ้เปิ้ลใส่ด่านนี้มาทำเชี่ยอะไรวะ
เดินออกมานะครับ มันบอกว่าผมโซนมันนะดู
ไม่เข้าใจแม่งเลย
ผมมาเจอเฟิงหมิน ไล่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 ยันเข้ามาในบ้านปุ๊บแล้วผมรู้ว่าเฟิงหมินเนี่ยมันจะวิ่งไปโดดหน้าต่างข้างหลังปุ๊บผมก็เดินเดินกลับมา จะไปดักข้างหลัง แล้วก็มองไปฝั่งนู้นด้วยนะครับ เดินกลับมาเห็นปุ๊บยึกยักแล้วไอ้ที่นี่โผล่มาหน้าบ้านพอดีเฟิงหมินอีกตัวหนึ่งปุ๊บ ฟาดไม่โดนแล้วผมหันไปปุ๊บเห็นไอ้เจ๊กวิ่งอยู่ตรงนู้นพอดีเห็นเปล่านี่ นี่ไอ้เจ๊กอยู่นี่เห็นไหม เออผมตอนนี้คือผมรู้ตำแหน่งทุกคนแล้วคนหนึงอยู่หลังบ้านคนหนึงหน้าบ้านอีกคนหนึงกำลังจะวิ่งมาช่วยนะครับผมเออคือแล้วเสาอยู่ตรงนู้น คือผมอยู่ออกมาไกลเสานะครับ คือไม่ถึงกับใช้คำว่าโซนก็อ่ะอาจจะได้อ่ะโซนก็ได้กูโซนก็ได้เออแต่กูก็ไม่ได้ผิดเนี่ยกูก็โซนได้นี่ทำไมอ่ะถูกไหมด่านเบลเลอร์เลยครับด่านอ่ะผมคิดดูให้ผมแขวนตรงนี้เดินไปไล่กันตรงนู้นทีละคนแขวนอ่ะเกมนี้ต้องแขวนคนละกี่ทีครับกว่าจะตาย get ป่ะอ่ะช่างมันไอเรื่องโซนไม่โซนนี่แล้วแต่คนจะคิดนะครับผมโอเค น้องมันก็บอกว่า let's have one competition ก็คือ เออมาสักแมตช์หนึ่งเจอกันแข่งกันสักทีหนึ่ง rematch isn't about that match ก็คือ rematch เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับแมตช์นี้ไม่ได้เกี่ยวกับแมตช์นี้นะครับที่เจอกันคือ but it is about what you say that Thai people are trash แต่คือ rematch เนี่ยเพื่อที่จะ เพราะว่ามึงพูดว่าคนไทยอ่ะแม่งกากเข้าใจปะคือ trash แปลว่าขยะครับเหมือนคนไทยแบบขยะของเกมเนี้ยเข้าใจไหมบอกว่ามันก็บอกน่าไม่อ่ะไม่อ่ะ I'm good I have much thing to do ก็คือมันบอกว่าไม่เอาอ่ะกู มีอย่างอื่นเยอะแยะที่ต้องทำ <laughs> ไม่เอาอ่ะไม่ว่างอ่ะ ธุรกิจรัดตัวตอนนี้ธุรกิจรัดตัวไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างมาทำอะไรแบบนี้หรอกแต่ว่ามัน stream ทุกวันนะครับเช้าเย็นนะ stream ตอนเช้ากับ stream ตอนค่ำแต่บอกไม่ว่างนะครับผมอ่ะน้องผมก็คือ ก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า EP 3 ก็คือไม่มีนะผมถึงต้องมาอัดคลิปนี้นะครับเออ you can play it while streaming ก็คือเออก็เดี๋ยวแข่งกันตอน stream ก็ได้เนี่ยเพราะว่าเห็นว่า stream ทุกวันใช่ปะ Please responsible to your words ก็คือปลดคือไอ้เหี้ยมึงต้องรับผิดชอบคำพูดของมึงด้วยมึงพูดออกมาเข้าใจปะ We can rematch whenever you are free. We are Will ask every time you are streaming any tournament rule are fine bring your proudest competitive Dead by Daylight team ก็คือ เราสามารถ คือกู rematch เมื่อไหร่ก็ได้อะผมบอกไปเลยว่า เมื่อไหร่ก็ได้ ตอนไหนก็ได้ กฎไหนก็ได้ ยังไงก็ได้ ต่อ perk ให้ด้วยก็ได้ นะครับผม นะก็คือผมบอกว่า rematch ตอนไหนก็ได้อันนี้น้องมันบอกนะแต่คือผมฝากน้องมันน้องพิมพ์ไปนะครับผมไม่อยากคุยกับแม่งนะครับ บอกว่าเนี่ยหรือว่าตอนมึง stream ก็ได้ กฎเนี่ย any tournament rule are fine ก็คือ กฎไหนก็ได้ไม่ต้องกฎไทยก็ได้กฎอินโดก็ได้เข้าใจป่ะครับแล้วก็ bring your proudest competitive Dead by Daylight team อันนี้คือน้องมันพิมพ์เพิ่มเพราะว่าน้องบอกว่าเพราะว่าคือไอ้เหี้ยผมมันคุยแม่งพูดกับคนไทยขนาดเนี้ยคือประโยคนี้หมายความว่าประมาณว่าแบบ มึงไปเอาทีม Dead by Daylight ของมึงที่มึงภาคภูมิใจมาเลย ว่าที่มึงแบบว่ามึงคิดว่ามึงโหดมากเหรอมึงด่าคนไทยกากมึงเอาไปเลย bring your proudest คือแบบที่น่าภูมิใจอะไรประมาณเนี้ยครับ นะ ก็คือ ก็อ่านไม่ตอบซินโดรมนะครับน้องบอกว่าอ่านไม่ตอบซินโดรมก็คือ อ่านแล้วก็ไม่ตอบนะครับก็คือ ติ่มอะผมใช้คำว่าติ่มแล้วกันนะก็คือมันด่าขนาดนี้ด่าคนไทยมันส่งคนมาด่าผม lady boy lady boy แบบว่าเหยียดทั้งเชื้อชาติเราเหยียดทั้งเพศเข้าใจปะ มันโอ้โหมันแบบว่ามันเหยียดผมหนักมากอะแบบว่าส่งคนมาเรียกผม lady boy lady boy อะไรอย่างเงี้ย lady boy ก็คือแบบเป็นกระเทยอะนะครับมันมาแบบเหยียดคือผมไม่ได้แบบว่าไม่ได้กระเทยไม่ได้เหยียดกระเทยนะแต่มันแบบว่ามันแบบคือมันเหยียดเพศมันเหยียดเพศอะครับเข้าใจไหมเพราะว่ามันแบบว่าเหมือนน่ารังเกียจจังอะไรอย่างเงี้ย lady boy คือประโยครูปประโยคนะครับผมอาจจะไม่ได้เปิดให้ดูนะเพราะว่าผมแบนแม่งไปแล้วนะครับมันส่งคนมาในช่องทวิตผมเลยนะก็คือ นิ่งกริบ นะครับไม่กล้า นะไม่เอาแบบว่าไม่สู้ไม่เล่น I have nothing to do แล้ววันนั้นก็คือมันก็ไม่กล้า stream เลยนะครับแล้วก็ผมก็ไปแปะไอ้เพจมันนี่ใช่ปะ ไว้ตรงเนี้ยว่าให้เปิดศึกเพราะว่ามันส่งคนมาด่าผมใน stream ก่อนนะผมก็เลยเย้แม่เปิดศึกมาก็มาดีไอสัตว์คือผมก็ใครดีมาผมก็ดีกลับใครร้ายมาผมก็ร้ายกลับอยู่แล้วก็ พอมีคนไปด่าเยอะก็สุดท้ายก็คือมันปิดเพจครับตอนแรกผมนึกว่าเพจมันบินนะแต่คือมัน บล็อกเพจนะครับอันเนี้ยเพจมันยังไม่ได้บินนะแต่ว่าคือมันบล็อกไม่ให้คนไทย เข้ามาเนี่ยได้ มันบล็อกไม่ให้คนไทยเข้าถึงเพจมันได้นะครับมันสุดท้ายคือมันไปไหนรู้ปะมันหนีไป stream ใน YouTube แต่ผมจะไม่แปะช่องมันไว้ให้นะครับมันหนีไป stream ใน YouTube นะครับแล้วก็ ใครที่ไปพิมพ์อะไรมันก็แบนหมดนะครับมันส่งมันแบนหมดมันก็คือแบบเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของปากมันนะครับ มันเก่งกว่าผมอีก <laughs> จริงๆนะครับ ก็ คือผมบอกผมต่อให้ด้วยนะผมบอกผมฝ่ายบอกว่าผมต่อให้ด้วยนะบอกว่าคือกฎบ้านมันน่ะไอ้กฎการแข่งขันบ้านมันนะครับคือ เซอร์ใส่ได้4 perk killer ใส่ได้4 perk แล้ว killer โดนจำกัด add-on ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ killer ห้าม แคมป์ห้ามซ้ำ นอกจากปั่นครบ5เครื่องแล้วถึงแคมป์กับซ้ำได้สมมติผมตีคนแรกนอนแล้วผมแขวนไปใช่ปะปุ๊บแล้วไอ้คนแรกที่แม่งลงจากเสามาแม่งมาวิ่งไล่บล็อกอย่างเงี้ยผมไม่สามารถอุ้มมันเพื่อไปแขวนได้นะเพราะว่าห้ามแขวนห้ามแคมป์กับห้ามซ้ำอันนี้คือกฎบ้านมันเลยผมก็บอกว่ากฎนี้ก็ได้ เดี๋ยวต่อให้ด้วย ฝั่งผมใช้แค่3 perk พอ มันก็ไม่เอานะครับก็คือเนี่ยนี่คือประโยคสุดท้ายI'm good I have much thing to do แล้วก็ปิดเพจหนีไปเลยครับ ปิดเพจหนีไปเลย นะครับผม น้องบอกว่าตอนแรกผมนึกว่าโดนเพจมันปิดไอ้เพจมันโดนสแปมจนบินไปแล้วแต่ว่าเปล่านะครับผม แต่ว่าเนี่ยคือน้องมันอยู่ญี่ปุ่นไงมันก็เข้าถึงได้ปะเนี่ยเหยียดเชื้อชาติดูถูกคนอะไรพวกเนี้ย delete comment แล้วก็ไม่สามารถรับผิดชอบคำพูดของตัวเองได้ What an MVP you are ก็คือพูดประชดนะครับมึงเป็น MVP คือมันบอกว่าคือไอ้ทัวร์ที่น้องไอ้น้องผมเนี่ยน้องอีกคนหนึ่งอะครับที่ทักไปนะพอดีน้องมันได้แชมป์นะไอ้ทัวร์เนี่ยทัวร์ อะไรไม่รู้อะมารีซับอะไรไม่รู้เนี่ยนะครับผมไม่รู้จักนะไอ้ทัวร์ที่น้องมันได้แชมป์น้องมันได้แชมป์นะเว้ยแต่น้องมันไม่ได้ MVP ไอ้เหี้ยนี่ ไม่ได้เข้ารอบชิงไม่ได้ที่3ไม่ได้ที่4ด้วยนะตกรอบได้ MVP ล็อกปะล็อกดิรอ <laughs> เคยดูปะไอ้ TikTok ที่มันสุ่มของ Free Fire อะที่มันสุ่มไปปุ๊บได้ของดีปุ๊บแม่งเด้งกลับมาล็อกไอ้เหี้ยน้องมันได้แชมป์ทำไมน้องมันจะไม่ได้ MVP วะ ถูกไหมแต่ก็มีโอกาสแหละแต่ว่าโอ้โหอย่างน้อยก็แบบต้องเป็นที่2หรือที่3อะไรอย่างเงี้ยป่ะอันนี้คือมันที่2ก็ไม่ได้ที่3ก็ไม่ได้นะครับได้ MVP ล็อกปะล็อกดูแม่งปั๊มไลค์ด้วย <laughs> ก็คือเนี่ยใครที่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์จากคนประเทศไหนที่ไปเมนต์แล้วแบบว่าไอ้นี่มันก็คือมันลบแล้วก็ลบหนีหมดนะครับ มีประมาณนี้นะ EP 3นะครับก็ผม ปกป้องชื่อเสียง ของคนไทยไว้ได้เรียบร้อยนะครับได้ไหมถือว่าได้แหละก็ถือว่ามึงหนีอ่ะ ถือว่ามึงไม่กล้ามึงด่าเลยมึงไม่กล้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะ ถ้ามึงกลัวขยะที่มึงด่ามันด่าพวกเราว่าเป็นขยะใช่ป่ะแต่ว่ามันกลัวขยะไม่กล้ามาเล่นด้วยไม่กล้าแบบว่าไม่กล้ามาแบบแบบพิสูจน์อ่ะมึงก็พิสูจน์มาดิถ้าเกิด Thai people test on this game มึงก็ต้องพิสูจน์ป่ะ ไม่กล้าพิสูจน์ครับI have much thing to do นะครับผมก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็ I have much thing to do เหมือนกันนะครับผมก็ นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดซับนะครับถ้าชอบก็มากๆก็กดแชร์ด้วยนะครับให้คน ได้เห็น EP 3 กันเยอะๆนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ดิไม่ผมลง stream สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นะสำหรับคลิปนี้ก็ ตัวไปแล้วนะครับผม I have much thing to do. <laughs>